Pathetic, and you're asleep.
I guess I woke up.
เราต้องเอาใจช่วยพระเอกตลอดทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาวางโครงเรื่องมาอย่างดีครับ เหมือนฝั่งตัวร้ายก็จะมีชั้นเชิงเอามากๆ เรียกได้ว่าเป็น professional ตัวร้ายไปเลยก็ได้ครับ จนเอาซะเราคาดเดาไม่ได้เลยว่าตัวร้ายเนี่ยจะเอาชนะ พระเอกยังไง แล้วก็พระเอกเนี่ยจะเอาชนะตัวร้ายยังไง คือมันหักกันไปหักกันมาครับ ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เชียร์ให้ทุกคนไปดูใน Netflix วันนี้ครับ Carry On หรือสัมภาระอันตรายครับ พระเอกเราเนี่ยไหวพริบดีมากๆครับเรื่องนี้ดูแล้วทำให้เราแบบเอาใจช่วยพระเอกแบบสุดๆไปเลยครับ แต่ก็แอบมีช่วงเหนื่อยๆในช่วงแรกนิดหน่อยนะครับนิดนิดนิดหน่อยจริงๆครับไม่มากเลยนิดหน่อยครับ แต่พอ เริ่มเดินเรื่องเนี่ยคือโคตรมันครับแบบ มันชนิดที่ว่าเราหยุดดูไม่ได้จนมันจบไปเลยครับ โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังเนาะสัก 5 ประเด็นครับที่ผมจับมาจากหนังเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุด แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเป็นความรู้สึกหลังดูของผมเนาะ ต่อไปนี้จะเป็นการ พูดถึงประเด็นต่างๆ 5 ประเด็นนะครับ ซึ่งอาจจะมีการสปอยมีการพูดถึงประเด็นต่างๆ ในเรื่อง แล้วก็มีการพูดถึงเนื้อหา บางส่วนของเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยกด pause ไว้ก่อนแล้วก็กลับไปดูนะครับ ดูเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาฟังก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมอินน่ะผมก็เลยจะพูดเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มฟังสปอยก็อยากฝากทุกคนนะครับ เอาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะพูดวันนี้เนาะเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็ประสบการณ์ร่วมในการดูหนังเท่านั้นเองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ประเด็นแรกนะครับ ทารอน อีเกตันนะครับทารอน อีเกตันเนี่ยเขา มารับบทเป็นอีธานโคเปกในเรื่องนี้เนาะ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนามบินลอสแองเจลิสครับ คือหลายๆคนคงรู้จักแทรอนเนี่ยใน เรื่อง Kingsman เนาะในบทแอ็กซี่ เป็นพระเอกที่เท่มากๆจากเรื่องนั้นนะครับ พอมาเรื่องนี้ก็ยังเท่อีกเหมือนเดิมครับ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โคตรเท่เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครคาดหวังความมันความฉลาดของพระเอกไหวพริบต่างๆ บอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เรื่องนี้เปรียบเสมือนแอ็กซี่ในคราบเด็กฝึกนะครับ เพราะว่า อีธานเนี่ยจะต้องรับมือแล้วก็แก้ไขกับสถานการณ์ต่างๆ ชนิดที่ว่าบอกใครก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมาแบบเหนือชั้นมากๆ ควบคุมได้ทุกอย่างในสนามบิน ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าจะเป็น ลำโพงเสียงแล้วก็แม้แต่ข้างนอกเนี่ยเขาก็มีอาวุธพร้อมที่จะทำลายแล้วก็ ฆ่าคนที่อีธานรัก เพราะฉะนั้นอีธานเนี่ยต้องสู้ด้วยไหวพริบของตัวเองเท่านั้นเนาะ แถมตัวร้ายเนี่ยก็ยังมีอาวุธลับที่เป็นสารพิษครับก็คือถ้าอีธานพยายามจะบอกใครเนี่ย คนนั้นคือไม่รอดเลยเนาะอย่างในเรื่องเนี่ยเขาพยายามที่จะสื่อสารกับเพื่อน กับตำรวจเนาะกับตำรวจโดยการเขียนลงไปในเหมือนเป็นตั๋วเหมือนเป็น boarding pass แล้วก็ส่งให้ตำรวจตำรวจคนนั้นก็คือตุยฮะไม่รอดโดนสารพิษไป นี่คือความกดดันที่เขาใส่เข้ามาในเรื่องแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าอีธานเนี่ย มีไหวพริบในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนซึ่งเขาทำได้ดีมากๆครับก็ไปชมกันได้ถ้าไม่เชื่อผม ประเด็นที่2เนี่ย conflict ของเรื่องเนาะคือ conflict ของเรื่องเนี่ยผมซื้อ <laughs> ผมชอบอะไรประมาณนี้เนาะก็คือเริ่มเรื่องมาเนี่ยอีธานเราก็ได้ข่าวดีจากแฟนของเขานะครับโนราเนาะว่าเขาเนี่ยกำลังตั้งท้องทีนี้พอแฟนตั้งท้องเนี่ยมันก็เลยทำให้อีธานเนี่ย เริ่มวิตกละว่าการทำงานที่ทำมาเนี่ยมาตั้งหลายปีแล้วยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลยแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนให้ ภรรยาเนาะเราจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลลูกนะครับเพื่ออนาคตของครอบครัวแล้วก็ตัวของอีธานเองเนี่ยเขาก็เลยต้องตัดสินใจนะครับขอโอกาสเนาะเขาก็เข้าไปคุยกับหัวหน้าเขานั่นแหละว่าแบบเนี่ยผมอยากจะเลื่อนขั้นนะให้ผมทำอะไรก็ได้ให้ผมลองไปอยู่จุดเช็คสัมภาระสิผมจะทำให้คุณดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาอยากจะเลื่อนขั้นนะครับแต่ความโชคดีของวันนั้นก็คือ หัวหน้าเขาเนี่ย มอบหมายให้อีธานมาดูแลในส่วนของการตรวจเช็คสัมภาระ ซึ่งอีธานก็ดีใจมากๆรีบบอกแฟนตัวเองอย่างรวดเร็วเลยว่าเนี่ยจะได้ มาทำตรงนี้แล้วนะนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งทั้งสองคนก็ดีใจมากๆ แต่ในความโชคดีแล้วก็สิ่งที่อีธานดีใจเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องโชคร้ายไปในพริบตาครับ เมื่อเขากลายเป็นเป้าของผู้ก่อการร้ายเนาะที่มาในค้าผู้โดยสารเนี่ยเพื่อที่เขาจะเอา เหมือนเป็น แก๊สพิษ ใส่ในกระเป๋าสัมภาระแล้วก็จะถือขึ้นไปบนเครื่องนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คืออีธานเนี่ยดันไปอยู่ในช่องที่เป็นเป้าหลัก เนาะของผู้ก่อการร้ายเนี่ยที่จะเอากระเป๋าไปผ่านตรงนั้นนะครับกลายเป็นว่า อีธานของเราเนี่ยก็เลยโดนข่มขู่นะครับจาก ผู้ร้ายเนาะว่าถ้าเขาไม่ทำตามเนี่ยถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามเนี่ยเขาก็จะ ทำร้ายแฟนของอีธาน ซึ่ง บอกเลยว่ากดดันสุดๆครับ อีธานของเราเนี่ย แบบฝั่งนี้ก็ไม่อยากทำผิดฝั่งนั้นก็แฟนตัวเองอะครับคือมันกดดันไปหมดนะครับเรียกว่าฉากที่พระเอกเข้าไปอ้วกในห้องน้ำนี่คือโอ้แทบจะอ้วกตามนะครับก็คือเราลุ้นไปกับตัวละครเราเข้าใจความกดดันตรงนั้นมากๆเลยครับ โอเค มาต่อที่ประเด็นที่ 3 ครับ ตัวร้าย ผมชอบตัวร้ายมากนะ ผมรู้สึกว่าตัวร้ายเนี่ย มันสมน้ำสมเนื้อครับ ผมชอบตัวร้ายที่มาในรูปแบบที่มันเหนือชั้น มันดูแบบ professional ไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการ การข่มขู่ที่ ไม่ได้ข่มขู่เล่นๆ แต่ว่ามีข้อมูลจริงๆ แล้วก็จะทำจริงๆนะ ถ้าไม่ฟังไม่ปฏิบัติตามอะไรเงี้ย คือดีอ่ะ ผมชอบ แล้วก็มีการวางแผนซ้อนแผนกันมีเหยื่อพร้อมกัน2คนอย่างเงี้ยครับ เหมือนมีพระเอกแล้วก็มีหนุ่มหมวกแดงอีกคนนึง คือผมจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็มีการซื้อตั๋วเครื่องบินมา2ใบอะไรเงี้ยครับ เอาไว้สับขาหลอก คือมันมีชั้นเชิงมากๆครับ แล้วก็ชอบการข่มขู่ที่ไม่ได้พูดขึ้นมาเล่นๆนะ ฉันมีทุกอย่าง ข้อมูลของครอบครัวเธอเนี่ย ฉันมีหมด แฟนเธอเป็นยังไง ฉันมีหมด เนี่ย พูดอย่างนี้ออกไปสิ แล้วแฟนเธอจะรู้สึกดีขึ้น คือแบบ คือกดดันมากๆ กดดันจริงๆครับ แล้วก็ มีถึงแม้ว่าตัวร้ายเนี่ยจะมีความแบบ เหนือชั้นมากๆก็ตาม แต่ก็ ยังมีจุดที่พลาดที่คาดไม่ถึงอยู่เหมือนกัน เช่นการที่เหมือนกับแบบกดระเบิดในสนามบินเนาะ เหมือนกดนับถอยหลังระเบิด แล้วก็ให้พระเอกของเราเนี่ยเข้าไปปลดล็อกระบบ มันก็กลายเป็นว่าพระเอกเราเนี่ยรู้วิธีปิดระบบ ตั้งแต่ตอนนั้น ก็กลายเป็นว่าในตอนจบของเรื่องเนี่ยพระเอกของเราก็เลยเอาวิธีที่ไอ้ตัวร้ายสอนนี่แหละ ขึ้นไปปิดระบบบนเครื่องนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ครับ ชอบมากๆ ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นที่ 4 ฉากต่อสู้ ฉากต่อสู้ มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทำออกมาแล้วแบบมันดีมากๆครับ โดยเฉพาะฉากต่อสู้ของตำรวจหญิงกับผู้ร้ายบนรถตอนที่ขับมาสนามบิน คือมันดูเท่ มันดูเรียวมุมภาพมุมกล้องต่างๆ คือมันดูแปลกใหม่แล้วก็ ดีครับ มันลงตัวไปหมดเลย แล้วก็ผมรู้สึกชอบการเอาเพลงคริสต์มาสมาใส่ เหมือนเป็นการล้อเลียนกับเพลงว่าแบบมันเป็นวันแห่งความสุขใช่ไหม Merry Christmas ใช่ไหม แต่ฉันเนี่ยจะตายอยู่แล้วมาเสี่ยงตายบนรถเนี่ย ฉันจะตุยอยู่แล้วนะครับ มาทำงานเสี่ยงตายเนี่ย <laughs> ชอบฉากต่อสู้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นการต่อสู้ของอีธานกับหนุ่มหมวกแดงนะครับ แล้วก็มีต่อสู้นิดหน่อยกับผู้ร้ายด้วยนะครับ ก็ทำออกมาได้ กลมกล่อมนะครับ กลมกล่อมเนาะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดถึง คือหลายๆคนอาจจะงงเหมือนผมที่ดูตอนแรกก็งงเหมือนกัน ก็คือการเปลี่ยนกระเป๋า เนาะ หลายคนคงจะงงกับฉากที่มีการสลับกระเป๋าว่าแบบแล้วกระเป๋ามันไปขึ้นเครื่องได้ยังไง ฉากนี้ผมเดาล้วนๆนะครับ disclaimer ก่อนเตือนขึ้นคำเตือนนะครับว่าเป็นฉากที่ผมเดาเท่านั้นตามความเข้าใจของตัวเองนะ ก็คือฉากนี้ผมเข้าใจว่าอีธานเนี่ย ตอนแรกนะ น่าจะพยายามที่จะเปลี่ยนกระเป๋าจริงๆ แต่ก็พอแบบจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันตัดสินใจเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่า ในกระเป๋าใบนั้นอะที่มีสัมภาระที่เป็นแก๊สพิษอะ มันมีการวาง GPS ไว้อยู่เนาะเขาก็เลยตัดสินใจวางกระเป๋าไว้ตรงนั้นเหมือนเดิม พร้อมกับหูฟังของเขา เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่ตัวร้ายเดินมา เหมือนจะเดินมาเอากระเป๋าอะเนาะแล้วเหมือนเขาเดินจับพิกัดมาจากมือถืออะผมก็เลยคิดว่าเขาจับพิกัดได้ว่าของอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นอีธานก็เลยอ่ะโอเค งั้นไม่เปลี่ยนเอาวางไว้เหมือนนั้นตรงนั้นเหมือนเดิมเนาะเหมือนพยายามจะทำให้ตัวร้ายเนี่ยสับสนว่ากระเป๋าถูกเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นความเข้าใจของผมที่ผมดูมานะ แล้วก็ผมคิดว่าพระเอกคงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าโอเค ถ้าเอาขึ้นเครื่องใช่ไหมฉันจะหาวิธีขึ้นไปปิดเองประมาณนี้ครับ ก็เลยไปที่มาว่าแบบอ่ะกระเป๋าขึ้นไปอยู่บนเครื่องนี่อีกยังไงเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่อง Carry on สัมภาระอันตราย ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดไปเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ และผมก็ชอบหนังเรื่องนี้มากๆ อาจจะมีคนที่ชอบหรือไม่ชอบในประเด็นต่างๆ ที่แตกต่างกันเราก็ไม่ว่ากันเนาะหรือว่าจะมีบางประเด็นที่ผมเข้าใจผิดไป คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันได้ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าหากชอบการรีวิวของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยก็จะดีมากๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่อง Mr. Steve ครับ สำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Carry on สัมภาระอันตรายดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix ครับ สวัสดีครับ